พี่สนใจหาดาบไหม
มีดาบด้วยเหรอ
มีอัปเดตไหม
คืออะไรมันหาได้ไงวะ
มันต้องเดินหามันเกิดทุก3 ใน 30 นาที
ใช่ดาบที่ไอ้หมอนี่เปล่าวะ
ไอ้
รู้ว่าใช่ มาละ
ฟัก
แจ็คพอตแจ็คพอต
ชิบหาย
คุณมีความผิดนะครับมึงมีความผิด แต่ว่าแม่งระเบิดสารกู โอ้ยถ่ายเลยทองถ่ายเลยกูเท่มากทองถ่ายเลยไอ้คือโอ้โห อุ้ยไม่โดนเหรอ อุ้ย
ว้า
อุ้ยทำแล้วกันเท่าที่ เอาคิระมันยังไงเนี่ยเอาต่อเลยแล้วกันกูไม่เกี่ยวละไปละไอ้เหี้ยนี่ไม่เกี่ยวอันนี้มันพ้นคดีไปละ
คุณกีฬา พี่ พี่ต้องจัดการกีฬาก่อนดิ
มันพ้นคดีกูไปแล้วเนี่ยไม่เกี่ยว
มันยังไม่พ้นดิพี่มันยังไม่ตาย
หมดแล้วกูตัดสินให้มันอันนี้มันเป็นคนดี มันโดนใส่ร้าย ตัดสินเอง
มันเป็นคน
อะไรสงสัยเหรอสงสัยการตัดสินกูเหรอ
เอาสมองสไนว้า ว้า
มันจะตังกู500อ่ะ ไม่ตังกู500 อ่ะทำไงอ่ะ
โอ้โห ไอ้วอกซื้อตัง
ไอ้เหี้ยตบมือไอ้สัตว์ห้ามตบมือที่ฐานะไม่รู้หรอ
เออ โอ้โห แหลกเลยสัตว์เอ้
ผิดมาตรา32วรรคที่55ไอ้เหี้ย
ย
มึงห้ามตบมือ ไหนบอก โอ้ยอุ้ย บอกแล้วห้ามตบมือเนี่ยสองกระทงนะ
อือ ทนาย
ทำปลาหินด้วยสองกระทงสามกระทงนะ อุ้ยไอสัตว์ โอ้ย
อ้าทนาย
นั่นไงบอก บายบาย เฮ้ยมันเล็งมึงก่อนนะ กูรู้ยังไงกูก็ตายอยู่แล้วไอ้เหี้ย เอ้าเฮ้ยเขาช่วยกู
เอาเฮ้ย อะไรวะไม่
ขามัน เขาช่วยกูอ่ะ เฮ้ยเรียบร้อยแล้วเนี่ยโดนลูกขุนกูกระทืบแล้วเฮียตายตายตาย
โอ้ ย
ลูกขุนกระทืบแล้ว
ผมโดนลุม ไอ้พี่ ลูกขุนพี่เป็นที่อะไรเนี่ย
มันรู้มั้ย
โดนลุมว่ะ
เอาเนี่ยอะไรวะ อุ้ย
อ๋อ
อุ้ย
ว้า ไม
มันยืนมองอะไรเยอะแยะไอ้เหี้ย
่ ถึงเวลาแล้วลูกคุณ ว้าว ชิบหาย
คุณมีความผิดนะครับเจอนั่งที่ครับผมคุณชาปวุฒิ
ครับครับ
นั่งที่ครับ อย่าลืมนะครับผม
ผมไม่ได้ตอบเลยนะครับผมไม่ได้ตอบเลย
มึง ผี อุ้ย หลบได้นะหนู ว้าย
ผม
มันหลบได้มันพลังจินตนาการมันยาวอ่อนเนี่ย ไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนเลยเดี๋ยวจบนี่หมอจ่ายยาให้หลังอาหารเช้าเย็น เดี๋ยวนี้
สลับตัว ไม่
น่า
อ้า
ชึบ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 มา
อ้า มันเติม
จับมันเข้าคุกจับมันเข้าคุก โอ้ย เหี้ยจับมันเข้าคุกจับมันเข้าคุก ใครเอามือหมามาเดินเล่นแถวนี้เนี่ยสัตว์
ไม่ สลับตัว
ใครวะ
ไอพี่เหรียญ
เอ้ย
เหรียญเก็บมา
เหรียญอะไรอ๋อเหรียญเก็บอะไร
เหรียญแห่งการเคาน์เตอร์ไงเหรียญลัคกี้ พี่เคยใช้เหรอ
เหรียญอะไร
คือเหรียญลัคกี้ นั่นไง
เป็น
ขนาดเหรียญลัคกี้แล้ว
เหี้ย2 กิโลเหี้ย
ไม่เหรียญลัคกี้
ไหน
พี่ลองใช้สกิลผมใส่ผมดิ
นี่มันใช้ไป่แล้ว
ไม่ใช
เหรียญอะไรโอ้ยเดี๋ยวที่มีแล้วเหรอ เออ
เหรียญลัคกี้มันเป็นของกู ไอ้สัส พี่
อะไรอะ
ลองปาเหรียญใส่ผมดิดูนะ เอ้าไม่เก็บเหรียญขึ้นมาพี่ พี่เหรียญหาย
อยู่กู
พี่ปรับเสร็จ
ฮะ
มันเคาน์เตอร์ได้ทุกอย่างเลยพี่
แต่นี่ไม่ใช่เขาเดินนะ
อยู่ไหน มาอยู่หนึ่ง
หลังร้านสะดวกซื้อ หลังร้านสะดวกซื้อ
หลังเซเว่นปีเหรอ มันมานี่มาตรงกูมันอยู่ไหน เอ้ยอยู่กับกูโอ้ยไอสัตว์โดนจ้า
นี่
หยุดอยู่กับที่หยุดอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวนี้คุณไม่เข้าหา
คุณมีความผิด
โอเคพี่ ผมจะบอกพี่ต้องใช้ skill สองครับ พี่ตอบโต้กับมันไปกัน
คุณมีความผิดข้อหาขโมยเหรียญแห่งรัฐหรือว่าเหรียญนั้นทำอะไรได้เหรียญนั้นมันเป็นรหัสนิวเคลียร์แล้วคุณเอามันไป คุณจะลงมาเดี๋ยวนี้
เอ้า หรือว่าเหรียญหาย ใจ
เฮ้ยหมายโตเขียนไม่เขียน
อ่ะพี่ลองใช้ skill สอง
อ่ะเหรอ
เอ้า
ถึงมาถึงมา
มัน ยังไม่ทันได้ใช้
มึงไปเชื่อจากไหนว่าไอ้เหรียญหลอกลวงเนี่ย
มันผมเห็นในคลิปเขาทำกันเต็มเลยอ่ะใช้เหรียญน่ะ แล้วมันใช้ยังไง
ไอ้เหี้ยไอ้มันแรงดอก
พี่สนใจหาดาบไหม
มีดาบด้วยเหรอ
มีอัปเดตไหม
คืออะไรมันหาจากไหนวะ
มันต้องเดินหามันเกิดถึง3 ใน 30 นาที
น่าสนใจ ดาบกูกายนั่นแหละ ลองหาดู มันมีจุดเกิดตายตัวปะหรือไม่มี
มีพี่มีเพียบเลยแต่ถ้าเซิร์ฟรวมน่าจะไม่ได้
แล้วพอได้แล้วมันมีอะไร
อะไรนะพี่
พอได้แล้วจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะดาบ
มันก็เอามาฟันเล่นได้พี่
อ่า ไม่มี
ถ้าถึงนาที
ใช่ดาบที่หมอที่ถือเปล่าวะ
เลย
กูว่าใช่ ไอ้เหี้ยไอ้ลูกขุนกูมันถืออยู่ไอ้เหี้ย
ใช่พี่ดาบนั้นอ่ะ ใช่ดาบนั้นเลยพี่
กูไม่ต้องหากูเจอแล้ว เขียนแล้วมันเขียนแล้วรอ
ได้ดาบแล้ว มาสิ มาสิ
เอ้ยขอขึ้นหน่อยขอขึ้นหน่อยโอ้ยขอเท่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  มาแล้ว คนเท่คนเท่โยรุโยรุโยรุ วันนี้ข้าขอเซ็นว่าข้าเป็นเจ้าของดาบเล่มนี้ใครกรามที่เอาดาบนี้ไปมีความผิดทางกฎหมายนะครับ
พี่ผมรู้วิธีเล่นตัวนี้ละ
ถ่ายรูป เฮ้ยใครตีว้าย มาโยรุโยรุโยรุร่วง ไม่อย่าทำโยรุ
ไม่
ไม่ดาบกู คุณมีความผิดทางกฎหมายมันนี่เลยกูกลางอาณาเขต
เลย
ไม่ด่าไม้
ดาบนั้นโดนยึดไปแล้วเป็นของกลางทางรัฐนะครับ
ผมต้องยืนตรงศาลกัน
เพราะฉะนั้นคุณมีความผิดนะครับผม เรื่องเอาจำคุก10 ปีหรือจ่ายค่าปรับจบนะครับ1,000 ล้านครับ เลือกจำคุกสินะครับ
อีกวิธี
เฮ้ย โอ้ยถ่ายเลยทองถ่ายเลยกูเท่มากทองถ่ายเลยไอ้คือโอ้โห นายวิน เราได้ชูลงข่าวแล้วได้ลงข่าวฟอนเตนแล้ว เอาตอง เรียบร้อย เฮ้ยมันมีคือทำอีเวนต์ด้วยอะไร ใช่อ่ะ
ไม่ตาย
มันมีคือทำอีเวนต์
ไม่ตายไปเลย สัตว์เลย
โดนถามเวนด้วย ครอสหมา เบิร์ด เดี๋ยวรอ
ทีพี ยาวเลย
แม่งมาละ
ฟัก
แจ็คพอตแจ็คพอตแจ็คพอต ป่าไงวะเนี่ย
ดาบเดิม
ดาบนั่น เป็นดาบของสปาร์ตาเพราะฉันเอาไม้ฆ่า
ก็ขึ้นมาเอาสิ
ลงมาไอ้เหี้ย
พี่ดูเฮ้ยพี่
เฮ้ย ไม่ ดาบของสปาร์ตา
ดาบมันหายไปควาย ไป
Belong to me. Oh no.
อะไรวะ
ไอ้มันช่วยก
เหรอู
เฮ้ยไม่นะ ไม่เฮ้ย เออรีบชิงดาบมันกลับมาแล้วเป็นกุญแจการเปิด Underworld อย่างเงี้ยมันเปิดได้ มันขาดมณีเว้ยมันขาดสร้อยกูเอาสร้อยเปล่า
เอาดี
โอ้ชิป ไอ
จับตกจับตก
เจ้าทิ้งดาบมันไป ฮ่าสุดจักลงมา ฮ่า อุ้ย อุ้ย อือ ฮ่าฮ่า
ไอ้ขี้
เอ้ ไม่
ไม่
เอ้ย
ไม่
ฮ่าฮ่า
วาย
ฮ่าฮ่า It belong to me อุ้ย
อยู่แล้วพี่
ถ้ากูเปิดใกล้ๆอาณาเขตได้ป่าวะ
ได้พี่งั้นพี่ยืนตรงนี้นะไอ้ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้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 
โอเค โอเค เอาตรงนี้นะ ตรงนี้ได้ปะ
ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้โอเค
ตรงนี้
เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ
ต่อยนะกดเลยกดเลย
เออ อ่ะ อุ้ย เชี่ยเฮ้ยของกูของกูไอ้เหี้ยของกูไอ้สัส เฮ้ยไอ้คนเล่นก่อนมันตะโบงตั้งเต้ ไอ้สัตว์กู โอ้ยของกูก่อน นิ้วอาร์มกูไอ้สัตว์
วาย ไป พี่
ไอ้เหี้ยกู
ไม่ เฮ้ย
คิดว่านั่นของมึงเหรอนั่นของกูไอ้เหี้ย
เออพี่ มันไปรับสายนี้กัน
โอเค
สายนี้สำคัญ เออวันที่ อะไรเนี่ย
มึงซื้อผิดค่ายนะนั่นน้ำผลไม้ <laughs> โอ้ผิด
อ้าวค่าซื้อไปขายเลยเนี่ย
ใช่ มาดิ
อ๋อโทษโทษ
อ่ะ
โอ้พี่ของผม
กูให้ซื้อกูให้ซื้อก่อนกูให้ซื้อก่อนกูให้ซื้อก่อนอ้าว เฮ้ยมาเก็บแล้วเก็บแล้วดาบดาบดาบ
กูดีกูดีกูดี
งงดิกูมีของ
เฮ้ย
กูมีของ เฮ้ย ดาบนั่น เฮ้ย ไอ้ทีนี้ไม่ต้องเก็บของแล้วต่างคนต่างมีของมานี่ เฮ้ยมันอยากมึงเอาแย่งกระบอกกูอีกกูมีดาบอีกแล้วไอ้เหี้ย อะไรของมึงเนี่ย เอาดาบมึงคืนไปแล้วดาบคืนมาไอ้เหี้ยเออ
ผมยึดหมด
ไอ้ สัส โยนทิ้งซะเลยไอ้เหี้ย
เอาเฮ้ย หายนะพี่หายนะ กอดหายนะ
หายไปให้หมดนั่นแหละไอ้เหี้ย เฮ
เฮ้ยผมวับ้
ย
โอ้พี่วับไม่ทัน
แป๊บนึง สั่งบ้าง สั่งจะหมดเอาอ้าว อ้าว It belong to me อุ้ยโอ้ยชี้ มันชอบเอาของคนอื่น เออ โดนสองตรงนี้ใช่ไหม ไม่เหมือนท่าในฮิวเฟรสเลย
มาแล้วมาแล้ว กบศึกสกบศึก
โอ้ยมันกลับเอาดัน ไม่รอเต้นเยอะๆแล้วระเบิดทีเดียว
โอ้บุ้ม
ว่าแล้ว